คุณเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ แต่กลับพลัดหลงมายังสังคมดึกดำบรรพ์กลายเป็นเด็กดึกดำบรรพ์อายุเพียง10 ขวบ ที่นี่ไม่เพียงแต่จะหิวโหย3 วัน 9 ครั้ง แต่ยังไม่มีแม้แต่กางเกงในสักตัว แต่คุณกลับไม่หวั่นไหวเลย ด้วยประสบการณ์ในชาติก่อน การตั้งหลักปักฐานในสังคมดึกดำบรรพ์นี้ก็เป็นเรื่องง่ายดาย ขณะนั้น คุณกำลังขนป่านสี่ตะกร้าใหญ่ขึ้นหลังม้า เตรียมตัวกลับหานกูกับโยฟู ทันใดนั้น เซียวเดียที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็จับบังเหียนไว้ ด้วยแววตาที่เปี่ยมความรักขอร้องให้คุณอยู่ต่อ เมื่อได้ยินคำแปลจากโยฟูหน้าคุณก็แดงขึ้น แต่คุณก็ยังส่ายหน้าอย่างจริงจัง ฉันมีเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ น้ำตาของเสี่ยวเดียวก็ไหลออกมา แล้วเธอก็ถามด้วยความเสียใจ เธอจะบอกชื่อเธอให้ฉันได้ไหม คุณไม่ได้ตอบ ขาของคุณกระโดดออกไปทันที แล้วก็ดึงลูกศรออกมาอีกหนึ่งอัน ทำให้ลูกศรยิงไปถึงหน้าของเสี่ยวเดียในระยะ2 เมตร เสี่ยวเดียวิ่งไป2-3 ก้าว ดึงลูกศรออกมาดูอย่างละเอียด2 รอบ ในที่สุดก็พบสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม2 อัน บนเสาไม้ที่ท้ายเรือ ด้านหนึ่งเขียนว่าร้อง อีกด้านเขียนว่าพุ่ง อามูสัญลักษณ์นี้เหมือนกับที่อยู่บนหัวของเขาเลย เขาถือลูกศรชี้ให้ชางคานคุณเก็บไว้ให้ดี อย่าทำให้เสียหาย เราลองดูว่าจะสามารถสร้างอาวุธแบบเดียวกันได้หรือไม่ ยูฟูและคุณวิ่งไปทางข้างอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก่อนที่ฟ้าจะมืด เหลือเวลาอีกประมาณ3 ชั่วโมง ก็กลับถึงฮัมบูร์ก นี่คือฝั่งเหนือของคลองที่มนุษย์สร้างขึ้น ชาวชนเผ่าฮั่นสองชนเผ่าได้เริ่มต้นทำไร่เล็กๆ ประมาณ5 ไร่ คุณใช้จอบขีดเส้นบนพื้นเพื่อทำเป็นร่อง ให้ชาวชนเผ่าเอากิ่งต้นหญ้าที่เตรียมไว้ ปักลงไปในดินโดยตรง แล้วรดน้ำให้ชุ่ม หนูและผู้อาวุโสมาถึงข้างคุณ สิ่งที่ปลูกครั้งนี้ใช้ทำอะไร ใช้ทำเสื้อผ้า คือสิ่งที่สวมใส่บนตัว เสื้อผ้าที่ทำจากสิ่งนี้บางมาก ในฤดูร้อนก็สามารถสวมใส่ได้ชาวเผ่าต่างพยักหน้า พวกเขาได้เรียนรู้คำใหม่คือเสื้อผ้า สิ่งที่สวมใส่บนร่างกายคือเสื้อผ้า ตอนนี้ภารกิจของเผ่าเสร็จสิ้นแล้ว ยูฟูมาหาคุณเพื่อขอค่าตอบแทน แม้ว่าจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในระหว่างทาง แต่คุณก็ไม่ได้ผิดสัญญา ตามที่เขาขอคุณได้มอบมุมนั้นให้เขา และยังเพิ่มเติมด้วยหม้อดิน1ใบและชามดิน10ใบ ส่วนเรื่องที่ทั้งสองคนถูกจับโดยเผ่าอื่น ทั้งสองคนต่างก็เข้าใจกัน โดยไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้น เพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นหัวหน้าชนเผ่าของตัวเอง มันน่าอายจริงๆ เช้าวันรุ่งขึ้น โยฝูพาชาวเผ่ามาอำลาคุณ และนัดพบคุณอีกครั้งที่หุบเขาหม่งชุน คุณมองดูขบวนของชนเผ่าโยจางหายไปในระยะไกล สายตาของคุณดูเหม่อลอย ฉันเองก็อยากออกไปผจญภัย เหมือนกับเผ่าของโยบุ ในตอนนั้นหัวหน้าเผ่าเดินมาหาคุณ เรียกคุณจากด้านหลังว่าหัวหน้า ต่อไปเราต้องทำอะไร คุณหันกลับมามองหัวหน้าเผ่า คิดถึงต้นกล้าข้าวที่เคยพบเจอ เวลาก็ผ่านไปแล้ว17 วัน ถึงเวลาที่ต้องปลูกต้นกล้าแล้ว พูดแล้วก็ทำเลย ต่อมาก็ให้ผู้อาวุโสเรียกประชุมคนหนุ่มสาวทั้งหมด ให้ผู้ชายไปขุดร่องน้ำให้เป็นช่อง เริ่มปล่อยน้ำเข้าสู่ทุ่งนา ผู้อาวุโสแม้จะไม่เข้าใจว่าการปักกล้าคืออะไร แต่ก็รู้ว่าฟังหัวหน้าคงไม่ผิด ผู้ชายหลายคนแบกเครื่องมือทองแดง ขุดช่องน้ำในทุกร่องน้ำ น้ำจากคลองที่สร้างขึ้นไหลเข้าสู่ทุ่งนา คุณก็พาผู้หญิงทั้งหลาย เริ่มถอนต้นกล้าขึ้นมา แล้วแบ่งออกเป็นกำกำวางไว้ข้างๆ เด็กเลี้ยงสัตว์ก็ทำตามที่คุณบอก ใช้ไม้บรรทัดวัดทำเป็นไม้ขนาด 40 เซนติเมตรหลายอัน เพื่อใช้ในการกำหนดระยะในการปักดำ หลังจากเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็มารวมตัวกันรอบตัวคุณเพื่อเรียนรู้การปักกล้า ใช้2นิ้วจับที่รากของต้นกล้า แล้วปักลงไปในโคลนโดยตรง ใช้ไม้เล็กๆวัดแล้วจึงปักต้นต่อไป ทุกคนต่างแสดงความเข้าใจ แต่ชายคนหนึ่งจากเผ่าหนูดำกลับตั้งคำถามขึ้นมาหญ้านี้ในมือฉันกินได้จริงเหรอ ทันทีที่เขาพูดจบ ทุกคนก็หันมามองคุณ เห็นได้ชัดว่าทุกคนอยากรู้คำตอบ แต่ไม่มีใครกล้าถาม การเลี้ยงสัตว์และการปลูกถั่วลิสงทุกคนเคยเห็นอาหาร แต่พืชผลที่คุณพูดถึงนี้ พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกคนคิดว่าการเสียเวลามากมายไปกับการปลูกข้าว ไม่คุ้มค่า คุณก็ไม่โกรธ อธิบายให้ทุกคนฟังอย่างใจเย็น หญ้านี้ไม่สามารถกินได้โดยตรง สิ่งที่เราจะกินคือเมล็ดของมัน พูดแล้วก็ให้หินไปเอา เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เหลืออีก 22 กิโลกรัม ฉันจะนำออกมาให้ทุกคนดู นี่คือเมล็ดพันธุ์ข้าวจากถนนข้าว ชื่อเรียกว่าข้าวเปลือก เมื่อเอาเปลือกออกไปก็จะได้ข้าวสารที่เรากินกัน ข้าวสารนี้แข็งมาก ต้องนำไปต้มในหม้อให้สุกก่อนจึงจะกินได้ ดูเหมือนทุกคนยังคงไม่ค่อยเข้าใจ ฉันตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านตอนนี้ ใช้เมล็ดข้าวที่เหลืออยู่นี้ ต้มข้าวสวยหนึ่งหม้อให้ทุกคน ให้ทุกคนได้ลองชิม ผู้อาวุโสและหมอหนูอายุมากแล้ว ไม่สามารถก้มลงไปปลูกข้าวได้ ก็กลับมาที่หมู่บ้าน เพื่อดูวิธีการทำข้าวของคุณ คุณหาหม้อที่หนาๆมาหนึ่งใบ ใช้ไม้ทุบข้าวในหม้อ ไม่นานนักก็ปลอกเปลือกออกหมด ข้าวข้างในกลายเป็นข้าวกล้อง จากนั้นนำข้าวกล้องนี้ใส่ลงในหม้อดิน ล้างให้สะอาดด้วยน้ำ ใส่น้ำในอัตราส่วน1:2กับข้าวแล้วตั้งไฟต้ม หนูผู้วิเศษมองดูข้าวที่ปิดก้นหม้อนั่น รู้สึกสงสัย ทำไมข้าวในนี้ถึงมีน้อยจัง มันจะทำให้คนอิ่มไหม เวิร์นยิ้มและบอกเขาว่า ข้าวสารและน้ำเมื่อต้มรวมกันจะขยายตัว เมื่อถึงเวลานั้นในหม้อจะไม่มีน้ำ จะมีแต่ข้าวสวยที่ขยายตัวและนุ่ม ข้าวยังจะขยายตัวอีก หัวหน้าและหมอหนูต่างก็อุทานด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับอาหารที่ขยายตัวได้ เด็กๆในหมู่บ้านก็ล้อมรอบอยู่ข้างๆ ไม่นานนักหม้อหุงข้าวก็ส่งกลิ่นหอมของข้าวสวยทำให้เด็กๆรอบข้างน้ำลายไหลไม่หยุด เธอก็ตื่นเต้นมากเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย นานมาแล้วที่ไม่ได้กินข้าวสวย และในขณะที่เธอกำลังหุงข้าวอยู่นั้น คนในหมู่บ้านหลายร้อยคนก็ปลูกต้นกล้าเสร็จแล้ว ขณะนั้นทุกคนยืนอยู่รอบๆหม้อสูดกลิ่นหอมของข้าวที่กระจายออกมา ไม่นานข้าวสีขาวเหมือนหิมะ และหอมกรุ่นก็ปรากฏขึ้น ต่อหน้าทุกคน คุณให้ทุกคนถือชามและตะเกียบของตัวเอง ยืนเข้าแถวรอ เนื่องจากมีจำนวนจำกัด แต่ละคนสามารถกินเพียงคำเล็กๆ เพื่อชิมรสชาติ สมาชิกในกลุ่มที่เดินอยู่ข้างหน้าส่วนแบ่งกันก่อน รีบร้อนใส่เข้าปากทันที ขณะกินก็พูดถึงความหอมของข้าว เคี้ยวไปก็มีรสหวาน อร่อยมาก สมาชิกที่ยังไม่ได้กินได้ยินเช่นนั้น ก็ยิ่งกระวนกระวายมากขึ้น ต่างก็ผลักดันตะเกียบที่อยู่ข้างหน้า ไม่นานทั้งเผ่า ก็มีเสียงเลียก้นชามดังขึ้น พวกเขาคุ้นเคยกับการกินเนื้อ ตอนนี้ได้กินอาหารที่นุ่มหวานแบบนี้ ทั้งแปลกใหม่และมีความสุข ตอนนี้ทั้งเผ่าไม่มีใคร ที่ยังสงสัยในตัวคุณอีกแล้ว กลับกันเพราะคุณหาข้าวเจ้ามาได้ ตอนนี้คุณก็มีบารมีในหมู่ชนเผ่าเพิ่มขึ้นอีกครั้ง รอให้เสร็จสิ้นภารกิจเหล่านี้ คุณก็เริ่มจัดสรรงานให้ทุกคน ผู้ชายทั้งหมดไปตัดไม้และจับไก่ ล่าสัตว์และถลุงทองแดง ทำเครื่องปั้นดินเผาและงานไม้ส่วนผู้หญิงเผาอิฐ จับปลาเลี้ยงสัตว์และสกัดเกลือแร่ วิธีการสกัดเกลือจากเหมืองเกลือคล้ายกับวิธีหลักที่ใช้ก่อนหน้านี้ ขั้นแรกให้กำจัดสิ่งเจือปนออกจากเกลือแร่ จากนั้นต้มด้วยน้ำสะอาด สุดท้ายให้ระเหยจนตกผลึก เกลือขาวที่ผลิตได้ไม่เพียงแต่ใช้ในชนเผ่าของเราเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้แลกเปลี่ยนกับผู้อื่นได้อีกด้วย คุณให้ความสำคัญกับเรื่องของชุนหุยมาก ควรเตรียมเกลือเพิ่มเติมสำหรับการแลกเปลี่ยนตามริมแม่น้ำ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกเผ่า ไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ออก นอกจากนี้สิ่งที่ต้องเตรียมคือรถขนาดใหญ่ การนำสินค้ามากมายไปยังที่ที่ไกลขนาดนั้น ก็ดี จึงเรียกมู่ถุนมาทันที เพื่อสอบถามความคืบหน้าในการสร้างรถไม้ มู่ถุนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาพาคนงานไม้10 กว่าคนในทีม เข็นรถ4 ล้อใหญ่มาหาคุณ เมื่อคุณเห็นก็ตกใจทันที ไม่คิดว่าคนซื่ออย่างมู่ถุนจะมีความสามารถ ก่อนหน้านี้คุณแค่ให้เขาทำรถเข็น2 ล้อธรรมดา แต่ตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าคุณ กลับมีรูปร่างคล้ายรถม้า ด้านหลังเป็นห้องโดยสารขนาดใหญ่ แม้ว่าจะไม่มีหลังคารถ แต่เมื่อถึงเวลา เพียงแค่ทำเต็นท์หนังสัตว์มาคลุมไว้ด้านบน มันจะไม่ต่างจากรถม้ามากนัก และด้านหน้าของรถยังมีแท่นที่สามารถนั่งได้2 คน เมื่อถึงเวลาเพียงแค่ใช้วัว2 ตัวเป็นแรงขับเคลื่อน คนนั่งบนที่นั่งเพื่อขับเคลื่อนก็พอ คุณได้ชมเชยมู่ตุ้นอย่างหนักหน่วง และให้คำแนะนำในการปรับปรุงบางอย่าง มู่ตุ้นรู้สึกดีใจมาก พาชาวบ้านในทีมช่างไม้ เริ่มต้นทำงานกันอีกครั้ง ครั้งนี้ด้วยการบัญชาการและการประสานงานของคุณ รถลากวัวคันแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์ ใช้เวลาเพียง3 วันก็ทำเสร็จ ตอนนี้รถคันใหญ่ของคุณก็เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้แล้ว ไม่เพียงแต่สวยงามและหรูหราแต่ยังใช้งานได้จริง น้ำมันที่ใช้ต่อ100 กิโลเมตรก็แค่ฟาง1 มัด ในชั่วพริบตา เดือนแรกของฤดูใบไม้ผลิก็จะผ่านไป ในช่วงเวลาเกือบ1 เดือนนี้ถือว่ามีผลผลิตมากมาย ชนเผ่าฮันทำการเพาะปลูกและทำนา ขุดเหมืองและเก็บหิน และยังผ่านการต่อสู้มาครั้งหนึ่ง และยังสามารถปราบเผ่าหนูดำได้สำเร็จ และยังสามารถนำม้าจากเผ่าต่างถิ่นเข้ามาได้สำเร็จ ชีวิตของคนในเผ่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเดียวที่ยังขาดอยู่คือ เมืองที่คุณออกแบบยังไม่มีความคืบหน้า การสร้างต้องใช้แรงงานคนมากเกินไป เผ่าฮันตอนนี้มีคนทั้งหมดแค่350 กว่าคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะใช้เทาโฉและไปเหยียน ไปสำรวจที่งานชุมนุมฤดูใบไม้ผลิ เพื่อความสะดวกในการขนส่ง ก็ให้คนขาเป๋ทำเรือท้องแบนเล็กๆขึ้นมาบางส่วน ด้านบนที่เปิดออกใช้ฝาไม้ปิด สามารถซ้อนกันได้ทั้งหมด เพื่อประหยัดพื้นที่ บรรจุลงถังไม้ขนาดใหญ่โดยตรง ปิดฝาด้วยเชือก คุณคอยสั่งการให้คนในเผ่าบรรจุของลงรถ วันนี้เหลืออีก6 วันก่อนเริ่มงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เพื่อไม่ให้เร่งรีบเกินไปคุณตัดสินใจออกเดินทางล่วงหน้า หลังจากนั้นเรียกต้นไม้ใหญ่มาหา สั่งสอนเขา ในช่วงที่คุณไม่อยู่ให้เขาดูแลเผ่าแทน ต้องปกป้องคนในเผ่าและต้นกล้าเหล่านั้นให้ดี ต้นไม้ใหญ่รู้สึกถึงความไว้วางใจที่คุณมีต่อเขา เขาตบหน้าอกของเขาดังปังๆ สัญญาว่าจะปกป้องสมาชิกทุกคนในเผ่าให้ดี แล้วเขาก็หันไปมองที่ชูตา หยิบสิ่งของที่เตรียมไว้ล่วงหน้า วางลงบนมือของเขา ช่วงที่ฉันไม่อยู่ เธอต้องรับผิดชอบนำทีมล่าสัตว์ และนำสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้าร่วม ฝึกยิงธนูและหอกทุกวัน ซูต้าเห็นว่าต้นไม้ใหญ่ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ เดิมทีเขารู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นว่าเธอเตรียมเครื่องประดับหัวให้เขาเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ความรู้สึกเล็กๆนั้นก็หายไปในทันที เล่นกับหลอดดูดน้ำอย่างสนุกสนาน สุดท้ายคุณก็กำชับหัวหน้าและหมอผีหนู ให้ไปตรวจสอบนาข้าวทุกวัน ในนาต้องมีน้ำอยู่เสมอ อย่างน้อยต้องสูงถึง1ฝ่ามือ แม้ว่าทั้งสองคนจะอายุมากแล้ว แต่ก็ยังอยากทำประโยชน์ให้กับเผ่า ตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้รับมอบหมายงานแล้ว พวกเขาก็ตอบตกลงด้วยความยินดีทันที เมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมเรียบร้อย คุณก็เรียกทีมออกเดินทางทันที ครั้งนี้ไปงานชุมนุมฤดูใบไม้ผลิคุณพาเพียง ผู้ชายผู้ใหญ่ไม่กี่คน มีดาไล่ที่หายดีแล้วและตูเออ และยังมีโชหยา ซื่อโถและหยุยเหมาด้วย ต่อไม้มีทั้งหมด6 คน นอกจากนี้ยังมีลิงปากใหญ่1ตัว เด็กชายที่เพิ่งโตเต็มวัย20 คนนำโดยต้าหมวยและเอ้อหมวย ต่อไม้รับผิดชอบในการขับเกวียนวัว คุณและทหารเก่าอีก5คนขี่ม้าใหญ่ เด็กหนุ่มที่เหลืออีก20คนขี่ม้าใหญ่10 ตัว ขบวนขี่ม้าที่หรูหราประกอบด้วยคน27 คน เริ่มต้นมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้สู่มองโกเลีย ตลอดเส้นทางนี้เต็มไปด้วยป่าและทุ่งหญ้าเนินเขา การเดินทางของกลุ่มเป็นไปด้วยความราบรื่น เมื่อถึงเวลากลางคืนทุกคนก็หาที่ว่างเพื่อตั้งค่ายพักแรม กลุ่มคนล้อมรอบจุดตั้งค่ายและก่อกองไฟขึ้นหลายกอง คุณได้จัดให้สมาชิกในเผ่าผลัดเวรยาม และเตรียมตัวพักผ่อน แต่เพิ่งหลับไปได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงเขี้ยวสัตว์เรียกคุณว่าหัวหน้าตื่นเร็ว มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งตามมาข้างหลังเรา ดูเหมือนว่าจะไปงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิเช่นกันคุณขยี้ตา ลุกขึ้นนั่ง มองไปที่คบเพลิงหลายดวงที่กำลังใกล้เข้ามา เมื่ออีกฝ่ายเข้ามาใกล้จึงพบว่า หัวหน้าของกลุ่มนี้ คือช้างที่ห่อตัวด้วยผ้าป่าน ปรากฏว่าคนจากเผ่าเบียนที่นำโดยช้างมีมากกว่าคุณ ผู้ชายเต็มวัย10 คน เด็กหญิง20 คน เด็กชาย20 คน รวมกับตัวเองเป็น51 คน พวกเขายังแบกสัมภาระของตัวเอง มีเชือกป่านตะข่ายป่านและผ้าป่าน แม้แต่กระดูกใหญ่ๆ ตอนนี้เสี่ยวเดียวกำลังโมโห ฉันหิวน้ำจัง บนเส้นทางนี้ไม่มีแม้แต่น้ำ ฉันไม่อยากไปมองมองโกเลีย เพื่อหาผู้ชายแล้ว หมาป่าเป็นแม่ของเขา จะไม่รู้จักความคิดเล็กๆน้อยๆของลูกสาวได้อย่างไร ทันทีที่เจาะความคิดของเสี่ยวเดียว อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง คนนั้นเป็นหัวหน้าของเผ่าอื่น เขาจะไม่มาเผ่าของเราแน่นอน เธอเลิกหวังเสียเถอะ นี่คือผู้ชายผู้ใหญ่คนหนึ่ง รีบมาถึงตัวแม่ลูกทั้งสอง ข้างหน้ามีกลุ่มชนเผ่าหนึ่งกำลังตั้งค่ายพักแรม เราจะไปที่นั่นไหม เสี่ยวเดียได้ยินว่าข้างหน้ามีคน ก็โบกแขนยาวๆออดอ้อนว่า แม่ เราไปดูกันเถอะ กระหายน้ำมาก หันไปมองดูคนในกลุ่มที่ติดเชื้อ ทุกคนก็ไม่ได้ดื่มน้ำมาครึ่งวันแล้ว ตอนนี้ทุกคนกระหายน้ำมาก แล้วพยักหน้าเห็นด้วย เสี่ยวเดี่ยวเดินไปข้างหน้า ไม่นานก็เห็นทรงผมเฉพาะของชนเผ่าฮั่น ก็ดีใจขึ้นมาทันที แม่ ดูสิพวกนั้นเป็นคนจากเผ่าฮั่นเราไปขอน้ำดื่มหน่อยเถอะ ช้างมองเขาอย่างรวดเร็ว พึมพำเบาๆ เผ่าของพวกเขาอยู่ไกลกว่าเผ่าของเราอีกใครจะรู้ว่า พวกเขายังมีน้ำเหลืออยู่หรือเปล่า คุณเดินเข้ามาในตอนนี้ และจำได้ว่าผู้มาเยือนคือช้างเหอและเสี่ยวเดียว หัวหน้าชาวฮั่นพวกคุณยังมีน้ำดื่มอยู่ไหม พวกเราน้ำหมดแล้ว เราสามารถแลกน้ำกับคุณได้ไหม ช้างทำท่าทางพูดกับคุณ คุณก็ขมวดคิ้วทันที การแลกน้ำไม่ต้องพูดถึง ของเก่าของพวกเขาเหล่านั้น นอกจากประชากรคุณไม่สนใจอะไรเลย โบกมือสุ่มๆเพื่อบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยน ให้พวกเขาตามตัวเองมา คุณพาพวกเขาไปที่ด้านหลังของเกวียนวัวสี่ล้อ พลิกตัวขึ้นไปบนรถ หยิบชามดินเผาใบใหญ่จากด้านหน้า คนในเผ่าต่างตกใจโอ้โหนมันอะไร พวกเขานำบ้านมาที่นี่ได้ยังไง แล้วหัวหน้าเผ่าที่ถืออยู่นั่นคืออ่างหินหรือเปล่า พวกเขามีอ่างหินเต็มบ้านเลย แต่น้ำล่ะ มีแต่อ่างก็ไม่มีประโยชน์ แล้วพวกเขาก็เห็นคุณมาที่หลังเกวียน วางถังไม้ทรงกลมลง ดึงจุกไม้ออกจากฝา ทันใดนั้นน้ำก็ไหลออกมาจากถัง เด็กหนุ่มคนหนึ่งอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ นี่คือภาชนะใส่น้ำหรือเปล่า ใหญ่ขนาดนี้เลยหรอ ข้างในคงใส่คนได้เลยมั้ง คุณไม่ตอบเขา แต่ส่งถ้วยดินเผาที่เต็มไปด้วยน้ำให้กับช้าง ดื่มเธอไม่ต้องเปลี่ยน ช้างวางมือขวาบนหน้าอก โค้งตัวเล็กน้อยเพื่อขอบคุณคุณ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเสี่ยวเดียว ดื่มน้ำในชามจนหมดเกลี้ยง มองดูคนที่รอคอยดื่มน้ำอยู่ข้างหลัง คุณส่งชามดินเผาให้ต้าจุย ให้เขาแจกน้ำให้ทุกคนดื่ม หัวหน้าเฮฮันพวกคุณก็ไปงานฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม คุณคิดว่าเผ่าของเราสองเผ่าจะไปด้วยกันได้ไหม คุณรู้ว่าเขาแค่ต้องการตามไปดื่มน้ำเท่านั้น คิดแล้วก็ไม่ปฏิเสธ ถ้าไม่ผิด เด็กผู้ชายเหล่านั้นก็น่าจะถูกนำไปแลกเปลี่ยน แล้วหลังจากนั้น คนจากเผ่าเบียนก็จุดไฟข้างๆ เผ่าฮั่น บางคนกำลังนอนหลับ บางคนก็มองด้วยความสงสัยไปที่คนของเผ่าฮันและสิ่งต่าง ฮ่าฮ่ากระซิบกันอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเมื่อรุ่งเช้าวันถัดมา กลิ่นหอมของเนื้อสัตว์ลอยเต็มทั่วค่าย อาหารเช้าของเผ่าฮันได้ถูกเตรียมไว้แล้ว นั่นคือสิ่งที่คนของเผ่าฮันใช้ธนูฆ่ากระต่ายและมาหมอดเมื่อวานนี้ เผ่าต่างๆก็ถูกกลิ่นหอมนี้ดึงดูด แล้วนำเนื้อแห้งของตัวเองมาเผาบนไฟ คุณก็นั่งอยู่ข้างกองไฟ ใช้กิ่งไม้เสียบตับกระต่ายมาเผา โรยเกลือและพริกไปด้วย ทันใดนั้นกลิ่น อันแปลกประหลาดก็ดึงดูดให้เสี่ยวตี้เข้ามา เขาจ้องมองคุณอย่างไม่กระพริบตา เล่นกับอาหารบนกิ่งไม้ กลืนน้ำลายอย่างหมดหวัง คุณรอให้สุกแล้วใช้มีดแบ่งครึ่งให้เขา เพราะเขารอคอยอาหารมานานแล้ว เสี่ยวเถี่ยยิ้มรับเนื้อกระต่ายแห้ง กัดลงไปทันที เคี้ยวไปไม่กี่ครั้งหน้าแดงขึ้นมา อ้าปากกว้างและใช้มือพัดลมอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่อยากคายออกมา ท่าทางของเขาทำให้คุณอยากหัวเราะ แต่คุณไม่อยากแกล้งเขาอีกแล้ว คุณจึงหยิบน้ำเย็นมาให้เขาหนึ่งถ้วย เขาดื่มน้ำสองอึกแล้ว จึงรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย นี่รสชาติอะไร รู้สึกไม่ดีเลย แต่ฉันชอบมัน คุณบอกเขาว่านี่คือพริก รสชาตินั้นคือรสเผ็ด เสี่ยวเดี้ยชี้ไปที่อีกถุงหนึ่ง ที่บรรจุเม็ดสีขาวและถามว่า แล้วเม็ดสีขาวนี่ล่ะ คุณหยิบเกลือเล็กน้อยใส่ในมือของเสี่ยวเดี้ย นี่คือเกลือขาว รสเค็มกินแล้วจะมีแรง สามารถเดินทางได้ไกลและทำงานได้มากขึ้น ยังไม่รู้จักเหนื่อยกับการก้มตัว เสี่ยวเดียเลียตาของเธอแล้วก็ลืมตาขึ้นทันที แล้วก็วิ่งกลับไปอย่างตื่นเต้นเพื่อไปเอามา ให้แม่ของเธอดู เธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่เผ่าของเธอต้องการ แม่ของเธออยากรู้ว่ามันคืออะไร เสี่ยวเดียจึงเอาหินขาวนั้นใส่เข้าไปในปากของแม่ รสชาติของเกลือทำให้แม่ของเธอย่นคิ้ว แต่ก็ยังกลืนลงไปอย่างยากลำบาก รีบคว้าตัวเสี่ยวเตี้ยแล้วถามว่านี่มาจากไหน นี่คือหัวหน้าเผ่าฮันให้ฉัน เขามีอีกเยอะเลย พูดเสร็จเสียวเตี้ยก็ดึงแซงมาหาคุณ ตอนนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นรอยยิ้มร้ายๆที่มุมปากของคุณ ฮิฮิปลาติดเบ็ดแล้ว แล้วก็ยินดีให้ถุงเล็กๆที่ทำจากงูนั้น หินขาวที่บรรจุในหนัง ดินที่เคยชิมผ่านสายหิน ใช้นิ้วจุ่มเล็กน้อยแล้วใส่เข้าปาก ทำท่าดูดฟันและปาก ดูเหมือนจะสนุกกับรสเค็มบริสุทธิ์นี้ แล้วก็ตื่นเต้นถามคุณ หินขาวที่อยู่ในมือของชนเผ่าฮั่นมาจากไหน สามารถแลกเปลี่ยนกับเราได้ไหม นี่คือสิ่งที่ชนเผ่าของเราทำขึ้นเอง สามารถแลกกับเกลือขาวหนึ่งถ้วย ชายคนนั้นคิดสักครู่ เด็กชายเหล่านั้นถูกกำหนดให้แลกกับชนเผ่าอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงตอบตกลงอย่างรวดเร็ว เพียงแต่เขาต้องการแลกเด็กชาย 20 คนในครั้งเดียว เขาหวังว่าคุณจะให้เกลือเพิ่มอีกหน่อย คุณแกล้งทำเป็นลังเล ในที่สุดเขาก็พยักหน้า เครื่องบินพาเขาไปที่ด้านหลังของเกวียน เมื่อคุณเปิดหนังสัตว์ออก ชนเผ่าที่อยู่ข้างเคียงต่างตกใจ บนเกวียนนอกจากจะมีเครื่องปั้นดินเผาเต็มไปหมด ยังมีถังไม้ขนาดใหญ่อีกหลายใบ ของมากมายขนาดนี้ล้วนเป็นภาชนะ แค่หยิบออกมาสักชิ้นก็สามารถแลกคนได้อย่างน้อยหนึ่งคน ชนเผ่าฮั่นร่ำรวยมาก แต่เมื่อคุณเปิดฝาถังไม้หลายใบอย่างจงใจ พวกเขาก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป โวตี้มา ภายในถังไม้ขนาดใหญ่เหล่านี้เต็มไปด้วยหินขาว ช้างรู้สึกว่ามันไม่จริงสักหน่อย คุณรู้ไหมว่าหินเป็นสิ่งที่มีค่ามากและหายาก ยิ่งกว่านั้นยังเป็นหินละเอียดสีขาวแบบนี้ แต่ชนเผ่าฮันกลับมีมากมายขนาดนี้ ตอนนี้ ความตั้งใจของเขาที่ไม่ต้องการเข้าร่วมกับชนเผ่าอื่น เริ่มสั่นคลอนแล้ว ถ้าเป็นชนเผ่าฮันที่ร่ำรวยแบบนี้ จริง ๆ แล้วก็ไม่น่าจะเลวร้ายไปกว่ากัน